เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูนะครับกิจกรรมต่างๆเนาะแล้วก็อย่าลืมไปเชียร์ผมกันในวันด้วยนะครับผมมี แข่งนะ 2v2 นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมทายผลทัวร์นาเมนต์นะครับสงครามยึดครองซีซั่น7กันเลยแล้วกันนะครับ ก็เรียกว่า วันนี้วันที่เท่าไหร่ 13 ใช่ไหมกิจกรรมนะครับอยู่ถึงวันที่ 2 มีนานะครับผมก็เหลือเวลาอีก13 วัน 8 ชั่วโมงนะครับก็จะให้เรามาทายกัน นะครับว่า ซิกวอลเนาะสงครามนะครับยึดครองซีซั่น7เนี่ยใครจะได้แชมป์ไปนะครับนี่เลยก็จะมีรอบให้ทายนะครับผมศึก ทัวร์นาเมนต์นะเดี๋ยวเรากดไปเลยแล้วกันนะครับรอบแรกก็คือวันที่ 12ถึง14 นะครับฉะนั้นเนี่ยดูคลิปจบแล้วมาทายกันนะครับทุกคนโอเคนะครับผม รอบแรกนะครับผมอันนี้ผมเชียร์สนิทนะเพราะว่ากิวของนัทโยนะครับอันนี้กิวของแอสแซนผมเชียร์ อันนี้ละกันนะครับอันนี้ก็คือกิว ของเลซี่จูเนียร์นะครับกับ Alpha House Alpha House นี้กิวของน้องนัชชาป่ะที่น่ารักน่ารักผมเชียร์นี้ละกันนะครับ อันที่2เลซี่ไทม์อ่ะอันนี้ละกันเลซี่ไทม์นะครับผม เลซี่ไทม์นี่กิวของ นี่แหละ <laughs> น่าจะใช่นะ นี่ก็กิวไทยเนาะแล้วก็เลส เดวิลนะครับผมกิวหนึ่งเชียร์ใครดีอ่ะ อันนี้ไม่คุ้นเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆว่าใคร เพื่อนๆว่าคนไหนดีกิวไหนดีเบียร์ครับกับ ผมว่าอันนี้นะ ผมชอบอันนี้แล้วกันนะครับดูจากรูปกิวต่อมาก็ LA นะครับ กับกิวจีนเอากิวจีนแล้วกันเนาะแล้วก็กิว อันนี้นะครับอันนี้ผมทายแบบนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับดูแล้วคิดว่าใครเป็นตัวเต็งเนี่ยก็สามารถนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะอุ้ยพี่ผมมาขอแทงสวนแล้วกันนะผมคิดว่าน่าจะเป็นกิวแบบกิวนี้นะครับนี่ทายไปแล้วเรียบร้อยนะอย่าลืมทายนะครับทายถูกได้50ทายผิดได้30โอ้โหถือว่าของดีนะครับผม อย่างน้อยๆแล้วก็นะแล้วก็จะมีรอบต่อไปนะครับรอบต่อไปของรางวัลก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับจนถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ย จะเป็นนะครับเห็นไหมของรางวัลดีขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมมาเล่นกันทุกรอบนะครับผม โอเค นะครับก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับผม มาดูกิจกรรมนี้ก่อนนะเชียร์ขายน่าดูเลยนะผมเองยังไม่ได้จัดเหมือนกันนะครับเป็น costume นะครับแพ็คเรียกว่า 3,700 บาทนะครับคุ้มค่าน่าซื้อมากเนาะก็คลิปที่แล้วมีรีวิวไปนะครับก็เดี๋ยววันนี้มารีวิวคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะ ถามว่าทำไมต้องซื้อยกแพ็คนะคุณจะได้เนี่ยครับ แองจิมอนแองจิมอนในบ้านเราครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้นะครับผมคือเพื่อนๆอ่ะพอเหมาแพ็คนี้ไปคิดดูดิคุณจะได้ costume มาเนี่ยนะครับแล้วคุณก็ไปแต่งตัวใส่มันน่ารักอ่ะแล้วคุณก็มาเดินในสวนนะจัดบ้านสวยๆแล้วมาเดินนะครับโอ้โหเรียกว่าฟินเลยนะครับผม ใครสายสวยงามใครสาย costume นะครับใครสายจัดสวนเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับแนะนำให้ซื้อเนาะเพราะว่าตัวแต่ละตัวเนี่ยอย่าง DK เนี่ยนะครับ DK เนี่ยเท่มากทุกคนดูดิ ผมว่าผมก็จะจัดเหมือนกันนะมังกรก็สวยนะครับนี่ดูมังกรนะครับโอ้โหโดยเฉพาะมังกรไฟทุกคน มังกรไฟโคตรเท่เลยนะครับแบบยังกระบุอายนะครับผม นี่ลูกเต๋าก็สวยนะ จอมความหวังเวทก็สวยนะครับน่ารักแล้วก็ที่สำคัญโอนิมุชะนะครับตัวนี้น่ารักมากไม่ใช่น่ารักดิโหดมากแล้วก็สวยงามมากนะครับ เนี่ยเวลาแบบ เอาไปเล่นเนี่ยดูเงาดินะครับสวยมากโดยเฉพาะธาตุไฟผมมีนะครับธาตุมืดธาตุแสงอย่าไปพูดถึงเลยไม่มี ใครมีก็ไปเติมเลยครับบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มค่าแล้วก็สวยงามนะครับผมถัดมาแพ็คหนึ่งก็จะเป็น ไม่ใช่แพ็คนี้ครับผมแพ็คเกจเยอะมากนะครับผมเองยังซื้อไม่หมดเหมือนกัน นะครับวาเลนไทน์นะครับเพื่อนๆวาเลนไทน์ก็เหมาหมด 1,600 แถมได้เดวิมอน1ตัวกับหินหลอมอีก3ก้อนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแพ็คเนาะที่ใครที่แบบว่าอยากเติบโตอยากได้เพชรอยากได้สกอร์ไปเปิดนะครับก็ห้ามพลาดอย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผม ต่อมานะครับ อันนี้ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะใครสนใจนะครับยักษ์ชนยักษ์นะครับผม ก็เป็นรับสมัครนะครับรับสมัครเนาะ ก็ถือว่านะครับอันนี้รับสมัครแค่ถึงวันที่14กุมภาพันธ์นะครับก็คือคุณต้อง มีดาว2ดาวทองขึ้นไปนะถึงจะสมัครได้นะครับก็เรียกว่าของรางวัล เยอะนะครับถ้าใคร คิดว่าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรอเชียร์ผมด้วยแล้วกันถ้าผมติดนะผมก็ไปสมัครเหมือนกันนะครับ อ่ะนะต่อมานะครับอันนี้พลาดไม่ได้เลยพรุ่งนี้แล้วนะครับวันอาทิตย์เนาะเวลา 1 ทุ่มนะครับอย่าลืมไปเชียร์ผมกันในวันด้วยนะไม่รู้จะตกรอบแรกหรือเปล่านะครับเป็นการแข่ง 2v2 นะครับผมก็จับคู่กันในวันนะแล้วก็เนี่ยที่ต้องเจอนะครับก็เจอคู่แรกคุณ 2H ใช่ไหมถ้าชนะนะครับชนะผมก็ต้องมาเจอแถวล่างอีกนะครับแล้วถ้าผมชนะแถวล่างได้ผมก็ไปรอนัดชิงเนาะ ใช่ไหม ไปรอนัดนี้ถูกไหม นี่เข้าไปนี่เข้าไป นะครับผมก็ถือว่า ลุ้นเหมือนกันนะคู่ที่น่ากลัวก็คู่นี้ครับนูบนะครับนูบน่ากลัวมากแต่ว่ามัน 2v2 ฮะแล้วก็มันไม่ใช่แค่ 2v2 ที่มาถึงแล้วก็สู้กันนะครับมันจะมีกติกาด้วยมีการสุ่มด้วยนะว่านะครับเราจะได้ ใช้ monster อะไรในการแข่งเนาะก็เรียกว่า เรื่องของดวงก็มีผลนะครับเวลาสุ่มทายมาเนาะก็อย่าลืมไปเชียร์กันด้วยนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ในวันด้วยนะครับนี่เรามีสโลแกนด้วยนะเพื่อนๆนะ ก็นะครับ ถามในวันว่าชื่ออะไรดีนะผมเอาชื่อคุงนะผมก็เลยเอาชื่อบูนะครับเลยรวมกันเป็นบูคุงนะฟิวชั่นออกมาแล้วนะครับ ก็กลายเป็นบูคุงนะครับผมแล้วก็นะแคปชั่นนะครับแคปชั่นน่ารักมากเลยนะ โดนเทมันทำให้ใจพังนะครับเกม Summoners War น่ารักจังมันทำให้ใจเซนะครับพอดีเป็นคนชอบเปย์นะ เลยอยากมาสร้างเสียงเฮให้คนดูนะครับเรียกว่า แพ้หรือชนะไม่รู้นะบอกเลยว่าเชียร์เราสองคนเนี่ยมันแน่นอนนะครับอย่าลืมไปดูกันด้วยนะพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับผมก็เรียกว่าน่าจะเป็นช่วงว่างของใครหลายๆคนนะครับก็เพจ Facebook นะของ Summoners War นะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปเชียร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมที่พลาดไม่ได้เลยนะครับก็ยังไม่หมดเขตนะยังไม่มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับนอกจาก กิจกรรมทายผลเนาะก็จะมีกิจกรรมอันนี้ครับเหลืออีก1อาทิตย์นะให้เราทำกันนะครับเป็นกิจกรรมช็อกโกแลตวาเลนไทน์นะครับผม ก็วันหนึ่งเนี่ยนะครับให้เลือกทำนะ3อย่างใน4อย่างนะครับเลือกทำเสร็จคุณก็กดรับของนะแล้วเราก็จะได้นะครับนี่เอเรียใช่ไหมผมเลือกเอเรียมาเพื่อนเลือกใครครับ เนี่ยแล้วเราก็จะได้แลกของเนาะก็ นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมรอแลกเดมอนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวแต้มเหลือเนี่ยค่อยมาแลกของอื่นๆแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมทำกันด้วยนะเพื่อนๆนะกิจกรรม reset เวลา4ทุ่มนะครับผม โอเคสกอร์เปิดหมดแล้วนะครับวันนี้ให้น้องบูเปิดไป3ใบเพื่อนๆใช่ไหม ฉิวเฉียดมากนะครับดันไม่ยอมเปิดแสงมืดก่อนไม่งั้นเนี่ยโอ้โห ได้ลุ้นแล้วนะวันนี้ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ สกอร์อ่ะก่อนจากกันไปนะครับเดี๋ยว RTA สักตาแล้วกันเนาะวันนี้ตีไม่หมดเลยนะไปช่วงนี้ก็เรียกว่า เนี่ยหยิบเดมอนมืดมาเล่นบ่อยขึ้นนะครับแต่หยิบมาก็ไม่ใช่ว่าจะชนะนะแพ้ครับผมแพ้เหมือนเดิมเลยนะ ใครอย่าลืมไปจัด costume แล้วก็สกอร์ด้วยนะครับผม โอ้โหฝั่งตรงข้ามเล่นอย่างนี้ผมหยิบอย่างนี้เลยครับ ผมไม่รู้เขามีออมืดหรือเปล่านะผมก็เลยตัดมาก่อนนะครับไม่ บางคนเนี่ยหยิบออลมมาเนี่ยส่วนใหญ่เขามีออมืดนะเราก็ตัดมาก่อนไอ้แวมไฟเหรอ แวมไฟรูน้ำครับผม แวมไฟเจอกระริวน้ำเจอกระลิงน้ำนะครับเขายังไงดีล่ะ เรามีลีกสปีดตัวหนึ่งเหมือนกันนะอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเขาไม่หยิบตัวน่ากลัวจนเกินไปเนี่ยผมจะหยิบเดมอนมืดลงนะครับ โอ้เคียวลมว่ะทุกคน ผู้กันน้ำนะครับ เรียกว่าอือหือเลยนะครับตานี้เดมอนมืดลงได้ไหม เดมอนมืดลงได้ไหม ตานี้ผมน่าจะต้องแบน ใครดีอะ น่ากลัวเหมือนกันนะอ่ะนะครับหยิบแล้วกันเดมอนมืดเนาะ เคียวก็น่ากลัวนะ เคียวก็น่ากลัวแต่ผมว่าผมแวนออราเคิลดีกว่านะครับผม มาลุ้นกันนะครับ จริงๆเนี่ยผมไม่น่าหยิบลิงน้ำเลยนะผมน่าจะหยิบไอ้เดมอนก่อนแล้วลิงน้ำไว้พิกสุดท้ายดีกว่านะครับเจอเคียวลมนี้เล่นลำบากเลยนะ เขาก็ตัดลีดสปีดเราออกเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะ ใครติด EX มากกว่ากันชนะนะครับ <laughs> เขียวไหมเนี่ย เกมเริ่มแล้วครับผม อุ้ยเราเร็วกว่าเนี่ยโอ้โหนางงูพิษนะครับ จุดไม่ติดนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมก็ลืมไปว่าเขามีนี่อยู่นะ เขามีอะไรวะเนี่ย เขามี กดด้วยความลืมนะครับกดด้วยความลืมจริงๆเมื่อกี้สตันไหมสตันหรือเอามาตะดีกว่าเนาะ ผมลืมไปนะครับว่าเขามีคุยไอ้เจ้าผู้กันน้ำนะครับผมมันเลยล้างขึ้นมาเลยโอ้โหตายเลย ก้มหัวกันหมดเลยทีนี้นะครับ งานหยาบแล้วเพื่อนๆแล้วเราจะอะไรไปสู้เนี่ย โอ้โหน่าจะแพ้นะครับน่าจะแพ้นี่ไง ขึ้นมาขึ้นมายังได้สับนะครับผมสับไปเลยแวมไฟเนี่ยตายแน่นอนนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่เกตรัวมากนะขนาด ลูดไปก่อนทีนึงนะครับผม ฆ่าเคียวนะฆ่าได้ไหมเนี่ยเคียวก็ถึกเหมือนกันนะ ยากครับงานนี้ยากทุกคน งานยากครับผมโอ้สตันด้วยเอาแล้วนะครับ น้องเคียวนี่ก็ไม่เห็นในอารีนามันนานแล้วเหมือนกันนะตีไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ดับไม่ดีนะ ถ้าดับดีเนี่ยดีกว่านี้นะครับอันนี้ดับไม่ดี โอเคเกมจบแล้วนะครับ มา ขออีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยววันไหน stream เนี่ยเดี๋ยวต้องตีให้หมดนะ30 ปีนะครับช่วงนี้ก็ตีไม่ค่อยหมดเหมือนกันนะครับผมเพิ่งทำ rune มาใหม่ด้วยนะทำ rune มาใหม่หลายตัวเลยนะครับ โอ้ยเจอคนไทยนะ เรารู้จักกันไหมเนี่ย หยิบอะไรดีเราเริ่มต้น first pick มา ปกติเจอนกแก้วน้ำเนาะไม่เอาดีกว่านะครับเราไม่เล่นนกแก้วน้ำผมเล่นนกแก้วน้ำที่ไรผมไม่ค่อยชนะเลย แวมไฟมาแล้วครับผม เนี่ยตัวฮอตฮิตมากเลยเพื่อนๆนะครับเจอบ่อยมากอะ เจอยังบ่อยเลยนะนี่นะหยิบมืดไปคูเลยนะ2ตัวนะครับคิดอะไรไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะหยิบไฟคิงไฟนะไปเล่นนะครับเดี๋ยวเราดูฝั่งเขาก่อนโอ้โหฝั่งเขามีโอเคนอสมาด้วยนะ สรุปว่าเขาเร็วแล้วนะเขาแบบ ใบสันได้ไหมอีกตัวหนึ่งเอาเป็น ถ้าใบสันมังกรลมเราจะมี damage ไหมทุกคน อ่ะ มี rune ไหมเนี่ยขอดูก่อนโอเค rune ยังมีอยู่นะ ก็เสียวๆแวมันโต้เหมือนกันนะลิงน้ำนะครับผม อุ้ยริวไฟว่ะเพื่อนๆริวไฟผมต้องแบนริวไฟไหมเนี่ยผมจะเอาใครไปฆ่ามันอะไรฮะ ริวไฟเหรอ ริวไฟแล้วกันนะครับ น่ากลัวสุดแล้วเนาะ เนี่ยถ้าเกิดเราไม่แบนริวไฟนะแล้วเขาแบนเดมอนมืดเนี่ยเราไม่มีตัวฆ่าเลยนะครับผม มาก็ เดี๋ยวมาดูนะถ้าเขาออกก่อนนะครับเราก็ ออกทีหลังนะครับผม มาดูเกมกันนะครับเกมเริ่มแล้วนะครับผม แล้วฝั่งตรงข้ามนะครับโอ้โหไม่วิวเลยอะ เตะไปก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงซิรี skill หรือเปล่า รีมารีกลับเรายังมีมังกรนะเรารีได้นะครับโอเคเพิ่ม cooldown ไปนะครับผม วางไม่ติดด้วยนะน้ำตาจะไหลนะครับ โอเคแลกกันถือว่าหายกันนะครับผมถือว่าสูสีอยู่ ผมรี skill เลยแล้วกันนะครับผม เตะแบบนี้นะครับริวน้ำ โอเคเขาได้วางระเบิดไหมวางแล้วจุดเลยปะ โอ้โหเสียดายนะถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้วางระเบิดเนี่ยผมน่าจะได้ turn นะครับเพราะว่า เมื่อตะกี้เนี่ยนะผม โต้กลับพอดีเขาก็โต้เหมือนกันเหรอเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ โอ้โหน่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งนะที่แพ้นะครับ จริงๆเราไม่ควรหยิบมังกรลมมาเลยนะทุกคนนะเราไปหยิบตัวอื่นมาดีกว่านะครับ คือฝั่งตรงข้ามก็มีตัวฮิวไงเขามีตัวฮิวแล้วเขามีตัวยื้อนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เรียกว่าน่าเล่นมากนะเพื่อนๆนะครับ เนี่ยแล้วพอเขามี buff ปีกเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยนะ CC เรานะถึงปิด EX ก็เถอะนะครับ โอเคไป กดยอมนะครับผมถือว่า วอร์มสนุกสนุกแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยววันจันทร์มี stream นะใครว่างๆก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับเนาะมาเชียร์กันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ